ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคดีนะครับเป็นคดีระเบิดที่ราชประสงค์เมื่อวานนี้นำตัวสองผู้ต้องหามาขึ้นศาลทหารแล้วปรากฏว่าทั้งสองคนก็ได้มีการพูดกับสื่อต่างชาตินะครับบอกว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในขณะที่นายอาเดมบอกว่าเขาโดนทำร้ายในเรือนจำด้วย
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้ต้องร้อนไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงครับโดยทางพลเอกประวิตรก็บอกว่ายืนยันนะครับไม่มีการซ้อมทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาคดีวางระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์เป็นเรื่องที่มีผู้กล่าวอ้างกันไปและไม่ควรที่จะไปรับฟังการกล่าวอ้างเรื่องนี้พลเอกประวิตรก็ยังตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่จะไปทำร้ายผู้ต้องหาได้อย่างไรสำหรับประเด็นที่ผู้ต้องหาพยายามที่จะเปิดเสื้อให้ดูรอยช้ำนั้นก็อาจจะเป็นการทำร้ายตัวเองก็ได้ส่วนจะมีการเปลี่ยนเรือนจำหรือไม่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ครับที่ต้องทำตามกฎหมายทุกอย่างเรื่องนี้รัฐบาลสั่งการไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายและขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลนะครับ
ค่ะเห็นว่าทางฝั่งของกรมราชทัณฑ์ก็จะแถลงข่าวชี้แจงถึงประเด็นนี้กับสื่อมวลชนในช่วงบ่ายของวันนี้ด้วยนะคะแล้วเมื่อวานนี้ค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์เขาก็รายงานว่ามีผู้เห็นเหตุการณ์ในศาลทหารบอกว่านายอาเดม คาราดักเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีวางระเบิดเมื่อปีที่ผ่านมาให้การต่อศาลผ่านล่ามก็พูดทั้งน้ำตาแหละค่ะถกเสื้อขึ้นมาให้ดูต่อหน้าศาลว่าถูกทำร้ายในระหว่างถูกควบคุมแล้วเขาบอกว่าตลอดเดือนที่ผ่านมาถูกทำร้ายไปแล้วสองครั้งแล้วก่อนที่จะขึ้นศาลทหารเมื่อวานนี้นายอาเดมกับนายไมเลลีนะคะก็ได้เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากหน้าสื่อต่างชาติเลย
ครับผมโดยนายเมอรี่นะฮะก็พูดระหว่างขึ้นศาลบอกว่าเขาบริสุทธิ์แล้วก็เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนะครับขณะที่นายอาเดมเมื่อวานนี้ก็ตามภาพที่เห็นก็คือเขาพยายามที่จะร้องให้กับสื่อต่างชาติว่าเขาโดนทำร้ายนะครับพร้อมกับพยายามขัดขืนการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ที่พาตัวมาขึ้นศาลเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ